สวัสดีครับลูกอีสานไทบ้านครับผมมื้อนี้จะไปล่องว่าวนะครับ นี่ว่าวก็อยู่หลังรถแล้วครับ
เดี๋ยวถ่ายว่าว
ทางไปนะครับ ทางสิฮอดก็หลายกิโลอยู่
อันนี้ทางไป อันนี้โซเฟอร์ครับ อยู่กับโซเฟอร์ของเฮา
ทีมงานมื้อนี้มีสี่คนครับ
สี่คน อันนั้นก็ทีมงานเนาะครับเนาะ ขี่มอไซค์ออกก่อน เอาดวงไหนขึ้นก่อนหมู่ครับ
ยังมาลองสนุก
เสือกเบาหน่อยนี่บ่
ช่างเปียวดวงไหนขึ้นก่อน
นี่นี่
ดวงนี้บ่ เดี๋ยว เอาของช่างบอลบ่ครับ เอาช่างบอลนะครับเนาะ
กูอยากอายคน
โอ้ย อายจังได้
มันแข็งกว่าดวงอยู่ทงบักหลายเลย
ดวงปีกไก่อันนี้
ดวงไก่อยู่หน้าเนาะ
มันยังแล่นได้อยู่บ่พี่
เนาะ
โอ้ ไปเอามาจากดวงนั่น ขึ้นแน่นอน
100% ดวง
เออ เจอขึ้นยังขึ้นอยู่
แปะซะแล้วเนาะ
ดวงนี้ก็มีผู้ใดสนใจขายบ่ครับช่างบอล
20 บาท
20 บาท <laughs> ได้ค่าพาอยู่นี่ ไปแล้วครับ ช่างปี
เดี๋ยว
ยุงบ่
ได้ได้
เดี๋ยวช่างบอลสิจัดการให้ก่อนนะครับเนาะ
ใส่เสือกอีกดวง
เด้เสือกน้อยอยู่ในถัง
โอ้ ดวงนี้มันเฮ็ดแล้วเนาะ ฟังเพิ่นมาเฮ็ดฟังสนุกมันว่า
แม่น เพิ่นสิฟังสนุกเพิ่น
ลักปล่อยเสือกให้มันแล้วอะ
<laughs> เพิ่นอยากฟังสนุกเพิ่นเลยว่า เอาหัวตัวนั้นมาใส่
ยิ่งแล่นนี่ก็ได้นี่
ขึ้นแล้วซั่น
เอาไปผูกแถวนั้นมันสิลง ข้างหลังมันโล่งเนี่ย
โอ้
ข้างหลังมันโล่ง
แม่นมันลงก็บ่หยังบ่
โล่งจนหอคอกหมู
ข้ามกอไม้ไปหน่อยนี่
แม่น
โอ้ บ่มีหยังแม่นบ่ เอา เอา
ลักปล่อยเสือกไปสร้างที่แล้วบ่ หัวหมดเลย
สร้างบอลเป็นหมูทำการแล้วเนาะครับเนาะ
ส่งรุดครับส่งรุด
<laughs> เขียนหัวส่งอยู่ดีก่อนแล้วว่า ยังง้อสร้างปี ละ ไปยังไกลลงบางแห่งหนึ่ง ไปแล้วครับ ไปแล้ว
พอแล้วครับนักมือ ลมดีปัน
ไปแล้วครับ ห่วยห่วยห่วย ลมดีแห้งครับ ทางบอลวาแลน3 9พ่อ อยู่ แม่นบ่ครับ
นี่ครับ
ที่เด็ดครับนี่ผู้แลน
หลักปล่อยเสือกใส่ก็
จัดไปครับจัดไป
อุ้ยลมแบบแห้ง
โอ้ เดี๋ยวสิเบิ่งจากเสียงนะครับเนาะ
เอียงเนี่ยเล็กน้อยครับ
ยังเล็กน้อย ลมมันไปทางปุ่นมั้งผมว่า โมเมนต์เราเอาหัวใหม่ใส่บ่นี่
แม่น
บ่ได้มัดบ่ได้ทวงยับจักเทื่อ
ยับหัว ยับหัวเขื่อนมาหน่อยหนึ่ง
สร้างพี่ มันหักหัวบ่เรื่องใด
นักหัวหน่อยหนึ่งนักไปทางนั้น
เออ
ยับลบคืนมานิดหนึ่ง เพราะว่ามันอยากไปผลอย่างเดียวถ้ามันว่านักหัวมันต้องไปถึงสองทาง
เออมันเสียเนาะ
ว่ามันจุฬาหน่อยดวงมันปีกายเนาะ
เออคือกันเลย
จังสี่แล้วเลยควงเรียนเลย
ไปหอดห้วยพุ่น เล่นปีไก่กับเจ้าหอดห้วย
เออ บ่หัวหัวเพิ่นเลยยับแต่ยามใดบ่
ยังวะ
เอาลงดิ อีหลีเอาลงลง เดี๋ยวให้สร้างปีเอาลงแก่เนาะครับเนาะ ไปแล้วครับ มาเดียวได้มันบ่ได้
อุ้ยจนถึงกายล่ม
เออมันสิลบลมมาเนี่ยนั่น มันสิได้แล่นไปทางพุ่นน่ะได้ทิศตะวันตกแล้วได้บัดนี้
เออทั้งหมดเลย
หันหน้าไปทางพุ่นแล้ว
นะเขาสิเฮ็ดธนูว่าวแบบหลายๆเสียงงั้นเป็นเพลงเพลงหนึ่งไปเลย
นี่บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิขาย400ดวงนี้บ่
แม่น
มีผู้ที่เอาอยู่อย่างนี้เขาให้ถามให้อยู่นี่ถามเพิ่นอยู่ขายอยู่บ่
400เพิ่นว่าสิขาย
ผมไม่ได้สร้าง
เพิ่นขายสนุกไปและตัวเมื่อวานนี้
เฮ้ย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  ตรงไหนว่าอะไรหัวมึงนั่น รอดพุดเด้อ
ดวงนี้เปิดราคาเด้อครับเด้อ400เดี๋ยวให้ช่างปีแต่งก่อน
นี่มาลองเพิ่นสองดวงหวานบ่ขึ้นดวง
<laughs> บึกจะก่อน
ต้องเพิ่นยังถ่ายมันได้เอื้อกันตั้งเลย
พุ่นใจพุ่น นั่นนั่นนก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 
ไปแล้วครับ มันก็ไปทางเก่าแหละช่างปี
เป็นการผูกเข้าแบบโหดครับ การเออเบาครับ
อันนี้เอาเลยบ่
อย่าไปกลัว
เคลื่อนมาเล็กหน่อยครับ แม่นบ่ครับ
เสื้อไอ้นี่น่ะเย้ มันบ่วิดไฟใหม่หรอกน่ะท้องดวงนี่
<laughs> บ่ต้องไปไกลดอกเบี้ย
เห็นบ่หวาน
ยังอยากไปอยู่เนาะ ว่าบ่อยบ่อน
ไปยับลบมาอีกแล้ว
ไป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  มันบ่มีล่มมาเลยนัก
ดวงไหนนี่ไอ้ปีดวงปีกายบ่ เอา
ใช้ดวงว่าสิขาย400มีผู้ให้ถามให้อยู่นี่ ความแล่นบ่เพิ่นสนุก
เดี๋ยวมันสนุกคันนี้เลย400นั่นไปได้เลย
ไอ้ มาจากเมตรบ่
เป็น50
เมียน50บ่ดวง
มันหนักหัวนิดนึงอย่างนี้
ทางพุ่นก็สิเปิดฉากแล้วนะครับ ช่างปีว่าจังได๋ก็มันหนักหัวบ่ มันบ่แม่นหัวมันบ่
มันใหญ่กว่าเก่าหน่อยหนึง
ที่เคยใส่บ่แม่นหัวนี่แม่นบ่
ตั้งเทื่อบ่นี่เด้ ตั้งเทื่อก็ล่มมันบ่นี่
เออลมมันโตนไปทางพุ่น
ลมมันบ่นี่มันเฮาบ่ได้ปล่อยเสือกใส่ลม
เออปล่อยไปเบิ่งปล่อยไปเบิ่ง
อันลางเทื่อมันขึ้นอยู่
เออมันอยากเคลื่อนอยู่บางหันนิดหน่อยบ่อน ขึ้นมาบ้านบ่อยแดก <laughs> ทางพุ่นว่าสิขึ้นมาบ้านนะครับ เอาไปทิ้งไว้น้ำมันนั่น มันเป็นยังไงบอลมันคือหมุน มันเป็นหยัง
มันเป็นตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวสิมารีวิวว่าวดวงนี้เนาะครับเนาะ บ่ผ่านบ่ครับช่าง
บ่ผ่านครับบ่ผ่าน
เดี๋ยวแก้ใหม่เนาะครับเนาะ
หางอยู่ไสครับหาง
<laughs> หางอยู่เทิงรถหางอยู่เทิงรถ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งสองห้อง ใส่หางอยู่บ่ครับช่าง บ่ใส่เนาะดวงนี้
บ่ใส่จักสิเป็นแนวใด
อันนี้เทียได้เพียแล้วบ่
เทียสองเทื่อละ
สองเทื่อแล้ว
หัวซัก
หัวซัก <laughs> เอาเบิ่งเนาะครับเนาะ สองห้องสี่บานเดียว แต่ว่าเพิ่นว่าเทียละสองเทื่อหัวซักกินกัน มาเบิ่งรอบนี้เนาะครับเนาะ
ตอนนั้นหัวข่อยเกือบขาด
นี่ว่าบอลเนี่ย บอล บอล ไปดู
เอาเด้อครับเด้อ หลีกให้ไกล
หัวบอลคักๆ ว่ะ แล่นที่ละห้วย บอลบ่แล่นเลย
เราบ่แล่นเลย
คุยุ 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 เฮ็ดคุยุคุยุคุยุอยู่ ต้องแล่นขึ้นให้มันเดือด เดือด ให้มันเติดขึ้นตรงนี้อยู่นี่
เอาไหมครับ เอาไหม
เอาแบบหันๆ เลย
เอาแบบนั้นเลยบ่ ไปแล้วครับ สองห้อง
โอ้ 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 กงไม้ กงไม้
โอ้ กงไม้ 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 โอ้ย หัวมันมาพอด เฮ้ย เอาไว้ก่อน
โดมันแล่นโยโย่เว้ย
น้ำคือหลายเด้อ <laughs> สนามแล่นว่าว เบิ่งจุฬาของเฮาดีกว่าครับ โอ้ เมตร 50 ครับ พอได้เบิ่งอยู่ดวงเดียวนี่ล่ะ ดวงอื่นบ่ขึ้น อ่ะ ช่างปีว่าแก้ตัว อันว่าหันมันยับสุดแล้วบ่ ขึ้นได้อีกจักหน่อยอีกตัวนั่น มันก็สิบ่ส่ำเก่าซ้ำบ่นี่ บ่ เอาลองเบิ่ง เอาทางมัน แล่นเบิ่งก่อน เอาเลย เจ้าอย่าฟ้าวปล่อยไอ้ปี้ เจ้าปล่อยแบบเชือกตึงๆ เลยยังปล่อย
แล่นปล่อยเสือกไว้นำหัว โอ้ยยังกูอยากมันซวบเขาหันยิก
มีโอกาส
กีฬาวิ่งว่าว
ไป แล่นเลย โอ้เปิ่นก็บ่ดังอะ บ่ได้ดอกมันเป็นที่หัว
พ่อพ่อพ่อ
พ่อไอ้เล็ก มันเป็นที่หัววาวล่ะ
มันเป็นยังไงก่อน
บ่พอดอกจะตัดออกหน่อยๆนึง
กงไม้กงไม้
<laughs> อ้าวถามทางบอลดีกว่าครับเป็นไดวาวหน่อย
ครับ อันมีไฟแช็กบ่ครับ
เอามาหยังงอ
โอ้ย ติดกวนใส่หางครับ
ทางปีกว่าสิซูมทีมแล้วครับผมย่างขึ้นไปพุ่นละเมื่อเราก็ไฟมานำบ่ ฝากว่าเดี๋ยวมันมืด
ส้มพวกพี่บ่าแลนบาวครับ พูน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  สู้มายังกระดอกกระเดีย
ว่าแล้ว ไปยิงไม่ได้
เดี๋ยว มาดึงไฟแม่
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ยมาจูบแก
ไปดึงซอยมันไหมครับ
โอ้ไฟ
แย่งกันเลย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 
เอากันอย่างนี้
ถอยลงไปแนวที่ดำตรงเสือกกัน
เอานี้เอานี้
ถอยลงมาถอยลงมา
เดี๋ยวมาเอาเสื้อแม่ดิ มันก็ไปหมดเครื่องบินต่ำเนี่ย
บ้า
เป็นน้ำโลก
เริ่มลบหน่อยก่อน ว่าลองพวกนี้ก็ไปหรอก
ปล่อยเผือกด้วย
ปล่อยก็ได้จังไง คิดบ่
ค่อยๆปล่อยเบิ่ง เขาว่าลักปล่อยซึ่งมันสีลงการสร้างสีเขาเดี๋ยวลงเอง
ไอ้ใส่บ่จูบดิ
กูทำทายมึงมาดึงซื่อๆเลยละ โอ้ขอบแดกเลยวะ
นี่ขั้นแข็งบ่ขั้น
บอจุฬาปีกายแม่งเนี่ย
แกงกระซัง กันว่าวลูกอ่องกับว่าวจุฬานี่แกงกระซังบ่เฮ็ดให้ดังดีบันไดบ่สู้จุฬา
ดูจุฬา
จุฬานี่สนุหาว
ครับผมลูกอีสานไทบ้านก็มาลองวาวซ้ำนี่แหละครับ
ผ่านอยู่บ่ครับ
ผ่านจากดวงวะ
ผ่าน
ผ่านสอง
ผ่านสองดวง
นอกนั้น
นอกนั้นบ่พอหัวเนี่ย
มีแต่วาวหน่อย
ก็เบาหน่อย ครับผมผู้ใดมักกะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ในเด้อครับผม ลูกอีสานไทบ้านครับสวัสดีครับ